เมื่อวันที่ แปด เมษายน สองห้าหกสี่ นี้นะคะ กราฟแท่งเทียนของ อี ที ซี ก็มีรูปแบบคล้ายๆ Bullish Stick Sandwich นะคะ ลักษณะ Bullish Stick Sandwich เป็นรูปแบบของแท่งเทียน สาม แท่งนะคะ เดิมเนี่ยก็จะเป็นขาลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ จากนั้นก็เกิดแท่งเทียนสีเขียวในแท่งที่สองนะคะ ซึ่งแท่งเทียนสีเขียวเนี่ยมีราคาปิดที่สูงกว่าแท่งแรกสีแดงนี้ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็ปิดอยู่ระดับเดียวกันกับแท่งเทียนสีแดง ก็คือราคาความสูงของแท่งเทียนเนี่ยจะเห็นว่าจะพอๆกันนะคะ แท่งแรกแล้วก็แท่งสีเขียวเนี่ยค่ะจะสูงพอๆกันเลยค่ะ แท่งเทียนเนี่ยจะช่วยให้เราค่ะดูแนวโน้มของหุ้นว่าจะขึ้นจะลงได้นะคะ เพราะ อี ที ซี เนี่ยก็แจ้งไว้ประมาณ สอง อาทิตย์ที่แล้วว่าเขาจะลงนะคะ ตอนนี้ก็ดูท่าทางเขาเหมือนอยากจะกลับตัวนะคะ ตัวอย่างนี้คือเทียบกับใน Google นะคะ ที่ข้าเจ้าไปค้นมานะคะ แต่แท่งเทียนที่สามเนี่ยจะไม่ค่อยยาวเท่ากับในตามตัวอย่างเท่าไหร่นะคะ เพราะตัวอย่างเนี่ยถ้าเป็นขาขึ้น Bullish Stick Sandwich ของเขาเนี่ยแท่งที่สามของเขาจะสูงกว่าแท่งที่หนึ่งแล้วก็แท่งที่สองด้วยนะคะ แต่ของ อี ที ซี เนี่ยแท่งที่สามก็จะประมาณครึ่งหนึ่งของสีเขียวกับแท่งแรกสีแดงนะคะ ลักษณะของแท่งเทียน Bullish Stick Sandwich ก็จะต้องรอ confirm ของแท่งเทียนแท่งที่สี่ด้วยนะคะ ข้าเจ้าใช้ Time Frame Day นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ หนึ่ง วัน สอง วัน สาม วัน อันนี้วันที่สี่ อันนี้เป็นแท่งเทียนล่าสุดของวันที่เก้าอยู่ขวามือนี้นะคะ วันนี้ปิดด้วยโดจิ โดจิก็คือราคาเปิดกับราคาปิดอะค่ะ จะเท่ากันเลยนะคะ แรงซื้อแรงขายพอๆกันค่ะ เนี่ยค่ะ แรง แรงซื้อนะคะ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แรงขาย หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เลยทำให้ไส้เทียนนะคะ ไส้เทียนก็จะยาวๆนะคะ เพราะว่าแรงซื้อกับแรงขายตีกันนะคะ วันนี้นะคะ อี ที ซี ก็ ปิดด้วย doji Dragonfly doji หรือรูปแมลงปอนะคะ ซึ่งต้อง confirm แท่งเทียนของวันจันทร์ที่ สิบสอง นี้อีกทีนึงนะคะว่าเขาจะเลือกขึ้นหรือลงนะคะ ข้าเจ้าก็ลุ้นว่าให้เขาเลือกขึ้นนะคะ อี ที ซี นี่ก็ขึ้นลงตามเซตเลยนะคะ เนี่ยตามตลาดเลยเนี่ยเขา doji อี ที ซี ก็ doji ตามเขา เขาแดง อี ที ซี ก็แดง คือเขาซื้อฉันก็ซื้อเขาขาย ฉันก็ขายตามตลาดหลักทรัพย์เลยนะคะ อี ที ซี เนี่ยค่ะเป็นหุ้นที่ข้าเจ้าดูแลตั้งแต่แรกคลอดคือ สิบแปด สิงหา สองห้าหกสาม เลยนะคะ สาม เดือนมานี้เขาบวกไป หกสิบเก้าจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ราคาไฮสูงสุดที่เขาเคยทำคือ สี่จุดหกศูนย์ นะคะ ไอ พี โอ ครั้งแรก สองจุดหกศูนย์ ค่ะ เมื่อ สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกสาม นะคะ วันนี้ก็ต่อสู้กันระหว่างแรงซื้อกับแรงขายนะคะ ราคาเปิด สามจุดสองศูนย์ ปิด สามจุดสองศูนย์ นะคะ เปิดกับปิดพอๆกันเลย ก็เลยเป็นโดจินะคะ สามารถเลื่อนหน้าจอมาทางด้านขวามือนะคะ เราก็จะดูกราฟแท่งเทียนย้อนหลังตั้งแต่ปัจจุบันไปจนถึงอดีตได้เลยค่ะ เนี่ยจุดสิ้นสุดเขานะคะ แล้วถ้าเราจะดูว่าแต่ละวันที่เท่าไหร่เราก็จิ้มตรงแท่งเทียนแต่ละแท่งนะคะ เพราะว่าเราเป็น day time frame day ใช่ไหมคะ ก็จิ้มแท่งเทียนนี้ก็จะเห็นว่าเมื่อ สิบแปด สิงหา สองห้าหกสาม หรือ สองศูนย์สองศูนย์ เนี่ยค่ะ ก็จะราคาเท่าไหร่ มันก็จะขึ้นมานะคะ สูงสุดเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถดูได้เลยนะคะ ก็ต่ำสุดเนี่ยค่ะ ประมาณบาทเจ็ดสิบ บาทหกสิบ ก็คือประมาณเดือนกันยานั่นแหละที่เขาทำจุดต่ำสุดนะคะ เป็นช่วงที่เจ้าเขาสะสมหุ้นนะคะ เจ้าเขาเก็บของนะคะ หุ้นก็จะไม่ค่อยขึ้นนะคะ ระหว่างที่เจ้าเก็บของนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะฝึกดูแท่งเทียนนะคะ ย้อนหลังอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันนะ เกษียณจะอยู่กับใคร คนคนนั้นจะอยู่กับคุณนานไหม เงินใช้ยามเกษียณพอหรือเปล่าคะ เช่นต้องการใช้เงินแสนสองต่อปีหากผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องใช้เงินต้นที่ สองจุดสี่ ล้านบาทค่ะ แต่ถ้าผลตอบแทน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องใช้เงินต้นที่ สิบสอง ล้านค่ะ เพื่อนๆจะวางแผนเงินระยะยาวที่จะใช้ยามเกษียณไว้ที่ไหนดีคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ขอให้ทุกๆท่านนะคะ เฮงเฮงรวยรวยไม่เจ็บ ไม่จน ไม่ไข้นะคะ โชคดีทุกๆท่านค่ะ